ว้าย
มาย่างกินเองเดี๋ยว
ก็แตกนี่กว่ากูก็รูปแล้ว
ย่างกินนี่ อิหยังก็
รูปหลายแล้วข้าลูกสิ้นนั่นก็แตกก็แตกก็แตกกับว่าใจของกู
อันตัวนั้นมันลูกชิ้นอันนี้มันหนังหน้ากากหมู
งูคือกัน
เอายอดเอียงนี่ล่ะ
อ้าวเขาเลยเสียง
ไปก่อนเด้อ
ตายวะ
ไปพ่อไปคือคือตาละบาดนี่จาน
ครับ
เห็นยังยังนี่เห็นยัง
มาเบิ่งเอา
ฮะโอ้ย สวัสดีครับยารัตนา
จ้า
โอ้โทเอ้า
ปะโต
มาหามามารับจ้างเพิ่นย่างหมูซะบ่
มารับจ้ะ
โอ้ยซ้ำนี่บ่สิมาหารับจ้าง
เฮ็ดไหน
มันมาย่างกินเองแล้ว
ฮะ
ว้าย
มาย่างกินเองเดี๋ยว
ก็แตกนี่กว่ากูก็รูปแล้ว
ย่างกินนี่ อิหยังก็
รูปหลายแล้วข้าลูกสิ้นนั่นก็แตกกับว่าใจของกู
อันตัวนั้นมันลูกชิ้นอันนี้มันหนังหน้ากากหมู
งูคือกัน
ไม่ยังไงบอกอย่างนี้ย่านย่านเจ๊งซะบ่อย่างนี้
ย่านแจ้ง
ฮะ
แจ้งลูกสิ้นไปแล้วอย่ามาแจ้งหมูหมูมันแพง
โอ้ย
เข้าใจปะ
พี่น้องครับ มาบรรยากาศของเฮาตอนนี้ครับผม
เออ
มาพี่น้องครับมาเด้อมาเด้อนะฮะความแสบของเรามือนี้โอ้โหพ่อใหญ่ป่องเจ้านี่มาครั้งน้ำหมูนี่เนาะ
ฮะ
ฮะ
โอ้ยสุดยอดไอ้
ฮะสุดยอด อืมนะครับ ขายดีว่าอะไรยาย
บ่ไม่ใช่ผู้เส้น
มันจะว่าขายดีขายดี
อ๋อมีแต่ผู้เส้นสบายนี่
ไม่ใช่ผู้เส้นบ่ใจาย
ฮะเยว
มันไปรุ่นทางไหนมา
เอี ยงบาดว่ามันจดฟ้อนบุญหมอมาได้ใส่บาดนี่
ครับผม
มาได้ใส่ละหัวหน้า
มามาเอาจะหัวทำหูทำหู
ฮะ หืมมึงลงคูแป้งตัวบี้
ไงพ่อ
พ่อคือว่ามึงเศร้าท่าแป้งแล้ว
พ่ออยากท่าให้พ่ออยากท่า
อยากท่าโดนเทียเออแฟนคลับชอยทั้งสิละอื้อหือ
แม่ครับ อีรออีรอบออีรอบอโอ้ยพี่นาเขาครับพี่นาเขา
โอ้ย ไม่ยังลูกเนี่ย
พี่นามานาเขา
อะไรเอ่ย
แล้วมาคู่
ก็ได้ซื้อสมตำมาเอา
พ่อครับพ่อ
คิดอยาก
ครับพ่อนี่เส้นมาเส้นมาให้
เส้นอีกแล้ว
ซื้อไผเกาะซื้อไผเกาะ
แม่พ่อ ซื้อพ่อ
พอดีเลย
แม่
หันดีเส้นตะพงกับเส้นมันแล้วเส้นหมูนี่ มาละหาลมอยากกินได้เลยไป
เอามากลาไปเทียบตำมาหุ้งไหมมันบอก
เอา
พอดีเข้ากันได้กับเส้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาหมูควายจะเส้นบ่
ห่วย
เครียดสีหนาบ่พอใจระบาดนี่แม่ค้าไหม
บ่ว่าใจ
ฮะ
ไม่ได้ขายแต่เส้นติดเตี้ยเนี่ยครับ
เอาแล้วบ่โอ้ยสิจ่ายดอก
บ่ใจมือได้ใจ
สิ้นปี
เกี่ยวเขาแล้วตั้งใจเธอเดียวเนาะ
แม่น
พี่น้องครับใส่น้ำจิ้มมาบ่น้ำจิ้มแซ่บอยู่บ่
อืม
พี่เส้นดูน้ำเสนอดู
อืม
สุดยอดน้ำจิ้ม โอ้โห นี่คือน้ำจิ้มหมูยารัตนานะฮะเฮ็ดจักมือแล้วนี่จักปีแล้วนี่เฮ็ดมานี่
อร่อยอร่อย สี่
โอ้ยเบาบาปแล้ว
สี่ปี
โอ้
ถุงนี่สี่ปีแล้ว
จ้าสี่ปีเอา
ปาด
มันขายบ่ขาดเลยเนาะ
ปาด เอาเอาสุดแต่ละมือเนี่ยบ่ได้เศร้าติดแต่มือนี่เฮ็ดหยังไรแมงวันซะบ่
บ่ อะไรบางวัน
ไรแมงวัน
น้ำจิ้มสี่ปี
โอ้ยอืม
พ่อ
อะ
อันนี้เส้นไหนนะเส้นไหนเนาะ
เอออย่าบอกดัง
อืม
ครับผมเอาสร้อยแน่สร้อยแน่อาจารย์ปองไป
นะ
อาจารย์ปองไม่ใช่
เอาตอนไหนเจ้า
เอานี่เดี๋ยวครับ
หืม
นี่นี่นี่
เมามาเลยตี
ไม่
เอาเลย
เอาเลยล่ะ
ห่วยใส่ของเจ้าพี่กันนะมึงดู
จริงเอาละ
ฮะ
ใส่ของเจ้า
หนึ่งสองสามสี่นี่
นี่แม่เอายังแม่
เอาอันนี้ละ
เอาตัวไหนเลือกเอาเลยผมเลี้ยง
อืมเอาเลย
เอาแม่แม่เอาตัวไหน
เอาตัวไหนครับ
เลือกเอาเอาตัวนี้เนาะเอา
มา
ได้รับทรัพย์ให้แม่เพิ่น
มามันสุกเอาไปอุ่น
สุกกันละ
ทุกสักแน่
ซื้อ เอาไปอุ่นซื้อออกมา
ทุกบ่ละเดี๋ยว
สุกตะโดนนะครับเอาบุญในเสื้อนั่น
เด้
เออเอาไปกันไป
อืม อ่าเดี๋ยวผมจ่ายให้เฮ็ดบุญในละมือนี่พี่น้องเอาลุยไป
เออที่ไหนอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
บออันนั้นก็จีปีไม่จังจ่ายเธอเดียว
แม่นบอก
เส้นร่วมไหม
เส้นร่วมเตี้ย
เออเส้นร่วม
ตาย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 
เส้นร่วม เส้นร่วม
ค่าท่านกูก็ไม่ได้
เห็นไหมยาย
มกกะปิหำ
หัวกะปิ
โอ้
อืมสุดยอดหลายอาจารย์ป๋องอื้อหือ
พ่อพ่อพ่อ
ยัง
อันนี้
ครับครับครับไป
จงยังไงเหรอเด้อ
โดยโดยลูกได้ได้ได้เอาพี่น้องครับ มากินนะครับผมอื้อหือแก้วหลายครับผม สุดยอด เส้นคือเก่าแหละเด้อ
หืมพ่ออย่าบอกโยถังโยโยดังวิ่ง
ฮะ พี่น้องครับมาครับผมตำคุณจัดการได้ไหมเจ้า
พ่อครับมาพ่อเนี่ย
เอาเลยอ้าย
อืม
พ่อมา
พ่ออยากตะพุงบ่อยู่เรื่องเจ้าอยากกินนี่
พออยากพาไปซื้อ
พ่อพ่อไอ้คนที่บอก
เอาเลยครับ
ว่าสิหัดมอไซค์ให้หักย้านบ่ฮอดเรือนนั่นนะก็เลยพาไปซื้อ
อืม
มาครับมาผม
อืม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 
คำนี้ครับผมที่ที่พระเจ้าเหตุผม
อืมที่แต่คุมตาพ่อ
แม่งครับผม
โอ้
อืม
ทำแล้วครับ
นะครับ
อืมอยากกับเจียวไหมสีเจียว อืมเอาอย่างหรอกต้องใช้ยำอืม
มาตั้งก่อนผม
อร่อย
อ่าเสียผมนะครับนะครับครับผม
โอ้ยขวด
สุดยอดเนี่ยเอาหูมาดูจาน
ฮะเอาหู
อืม
เอาหูใคร
หูหมูหน่อยไหมเฮีย
จะแล้วมันเอาหูใครเอาหูมาดูมาเถอะ
ปีไม่ยังใจเดียว อืมพี่น้องครับ มาครับ มาครับ
กินต้นปีใจสิ้นปี
มาได้ไปหนังเด้ออื้อหือ
หูครับหูหูตัวนี้ ที่เด็ดเลยตัวไหนหูกรุบกรุบกรอบกรอบ
ตำยังเนี่ยนี่เอาปุ่นว่า
ตำบี้เขาสั่งตำอิหยังก็หำ
สำรอง
หึ
ตำเหล่าอะ
อืมครับ
อะไรจำไม่ได้
ตำทั่วที่ทั่วแดน
ตำไป
ประหยัดใส่มือเลยครับเด้อเอาใส่ติดจัดปองสิให้
ใส่หัวมะกอก
ครับเอาผมจะแซวแซวผมนะครับ
แม่ค้าแม่แม่ค้า
ว่าอยากเด็ก
ไม่อยากเรียก
แม่ค้ามาว่าม่วนให้บัดนี้
เส้นเพิ่นไว้บ่
อืม
เอาเส้นต้นปีใจายสิ้นปีเด้โครงการเฮา
อืม
ร่วมเบียร์เดียวไหม
บ่เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวที่มันคือบอกน้ำเฮาจังซี่
จักหมื่นเหรอ
สองหมื่นแปด
ตั้งแต่ต้นปี
ตั้งแต่ต้นปีหกสี่หกสามแหม่ค่าลูกศิษย์ก็นอกนั่น
โอ้
อืม
หัวใจจักเทือแดกลงไป
งวดก้อน ขายลูกชิ้น แต่ว่าลูกชิ้นเนี่ย
จริง
เจ๊ง
เก่งเลย
พอลูกชิ้นเจ๊งปุ๊บ
แม่ค้าไม่มีทุนไปซื้อนะเดี๋ยวรูปเดี๋ยวพอกินแตกแล้วกันนี้
วันนี้ก็ คนมาซื้อ ก็เลยเศร้าเฮ็ดเลย อืมของกันมาเพื่อนมา
กินว่าไม่สั่งไม่ดอกบ่หวนดอกเฮามันใส่เขาเพราะว่าข่าวไม่บ่ใส่เขาเลยเจ้า
มาเกี่ยวกันครับ ไอ้นางกรอบๆไปใส่
หึ
นางกรอบๆไปใส่
หนังกรอบ
เอานางกรอบๆนางกรอบๆ
เอาหนังกรอบๆนี่ไปกัด
ว่า
แล้วยำกรุบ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 นะบอกลาเลยครับนะครับเบิ้ง
พ่อพี่แซ่บอยู่บ่ครับ
นี่
นะครับ
อืมพี่น้องเบิ้ง
โอ้คือถอดหมูหันเนาะ
ๆหึ
คือถอดหมูหัน
เอออันนี้ อันนี้ก็น้องหมูหันน่ะ
อื้อหื อ
อันนี้น้องหมูหันบ่ อันนี้หูหัน
อันนี้ก็น้อง อืมกรอบคือกัน
สุดสุด
ว่าคันจะกินกรอบแห้งก็ไปกินของแห้ง
พอพี่เป็นตาอยากตำหงแห้งเนาะเบิ่งแล้วเหรอ
อืมเมียงเหรอ
ปาก
ที่น้ำปลาแล้วก็แมง โอ้ยพี่น้องครับเนื้อหมูงามๆครับผมอืมของแซ่บนี่ของเอ้ยของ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 เส้นนี่แซ่บเบิดบ่จันป่อง
ของเส้นนี่แซ่บเบิด
แม่นบ่อื้อหือ
แต่ว่าของสดนี่บ่แซ่บ
หมูแก้มตำหงเนาะอื้อพี่น้องครับเบิ่งครับครับนี่อืมเอาสายหยุม
แม่น โอ้ยขึ้นมาแม่
มาพี่น้องครับ มากินกันครับผมเมื่อนี้เป็นพี่แม่เมื่อยก็เลยพาจันป่องพักผ่อนอยู่บ้านนี่ละเออนะครับฝนก็ตกน้ำเนาะผู้จัดการเมื่อคืนสองมื้อสองคืนได้พี่น้องเพิ่งแห้งบัดจะมาเนี่ยบัดแจมันจืนก็เลยตั้งใจบ่ไปซ้ำอืมนะฮะครับผมเอ้ยเอาตาพักกาดแล้วพี่น้องวันนี้จันป่องเฮาหินอยู่บ่เฮียบ่หินบ่นั้นเนาะบ่น้ำกาดหินเนาะ
จักอยู่กันคือจะบ่เห็นครับ
อืมอืมลุยพี่น้องลุย อ้าวครับนี่จันปองมานี่แก้ว สุดยอดหลาย ครับผมอัญลักษณ์คือเก่าเนาะปีใหม่บ่
อ๋อ
รถฮะ
เขามีทุนไปซื้อ
มันต้องไปซื้อ
เออ
เจ้ากระเส้นจากร้านที่เจ้าเอามาก่อนที่ล่ะ
เขาก็ไม่เส้น
แปลงไปเส้น
เขาเป็นเมียเขา
มึงเนี่ย <laughs> ว่าจะบัวได้ยินข่าวว่าตะกี้เป็นทหารบ่ที่
เป็นทหาร
อยู่ค่ายได้เกาะตะกี้รบกับเวียดนามนี่บ่รบกับไผ
โอ้ย สู่กับพวกคอมมิวนิสต์ใหญ่โลด
ฮะ นี่หลีติ
ว่า
มีมีฉากได้ที่สำคัญคักๆกับบ่ฟังบ่เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากฟังหึ
ห่วย พันเว่าคนพันสิบ่เสือเนาะ
จังไดล่ะ
ว่าสมัยตะกี้เนาะตอนนี้มันก็คือว่านั่นละ
รบอยู่ไสกองพันใดซื้อกองพันนี่หยัง
ห่วยกองพันทหารราบที่สอง
รอฟังดู เออ
กรมผสมที่สามแล้วร้อยรอสามศูนย์สองสามทับสอง
เอาเขาตีอยู่ไส
ตู้ปนศูนย์สาม
ตูราศูนย์สาม
หน้าแก
หน้าแก
โอ้ย เป็นตาไนาย
คุณ กับอันว่าไงอัน
ว้ยว่ามาเป็นประธานอยู่อัน อันนี้แหม่
หึ
อยู่สภานี่แหม่หูจักอยู่ตัวไขแสงนี่แหม่
อ๋อ น้ำกันมาตะกี้
โว้ยเออ
ยิ่งน้ำกันนี่บ่
ซ้ำหนึ่งเด้ออยู่น้ำกันนั่นแหล้ว
อืม
สมัยนั้นโอ้ยเป็นตาไนายบ่ให้เว้าเลยล่ะ
ครับ
เป็นสุดยอดโลดไป
ครับผมอยู่หันนั่น
โว้ย
ลบอยู่หน้าแกเนี่ย เขาไม่นิดมาหลายปอ
ผมมีนิดหลายแล้ว
มีคนตายอยู่บ่กลุ่มกลุ่มทหารไทย
ห่วยทหารไทยบ่ค่อยตายเด้
อืม
แต่ว่าคันเข้าไปน้ำกันนี่มันต้องมีแต่ต่อสดอโลด
อืม
ต่อสดอนี่เจ็บ
หันหันบ่หันบอหันบอหันหันใจเอาตะกี้ตอนนี้บ่แมันประประดับยศได้พ้นหรอบ่เดี๋ยวนี้
ว้ายบ่ว่าแล้วเนาะคันแม่นตายนั่นที่เขาก็ขึ้นยศให้แล้ว
อืมก็เลยเลือกที่บ่ตายดีกว่า
เออ
พี่น้องครับเบื้องด้านขาเนี่ยว่ามันยังหนาย่านนะครับเบื้องลพี่น้องเนี่ย
เออเขียนซื้อแล้วได้ล่ะ
หึ
ย่านหนาใหญ่ได้เดี๋ยว
งานไหนยังบ่ซุมื้อนี่
เออ เป็นย่านหนาใหญ่แล้ว
บัวมีรัตนา
เออ
หนึ่งว่ายังบัวเลียนครับผมเอาแต่มีหลังเล่าเสียวสุฟังยุนบ่
โอ้ย
เกี่ยวกับทหารนี่
บ่สัวบ่สุดง่ายเด้
เออมีมือเอาโซมีมีมือใดที่เขาเขาเขาตีมือเท่านั้นกลางคืนมีวะมาใส่อีหมอ
บ่สุดง่าย
มาแต่หับลูกเพื่อนแม่ยา
ลูกมึงสบอนี่เอามึงสี่เป็นอะสบอเซียวโอ้ยอีแห้งมึงเอ้ยเอาข้าคนถามอีผากมึงเอ้ยเซียวกับผมเนี่ย <laughs> เฮ้เฮ้นะครับเป็นแล้วขอบอกให้ฟังเนี่ยการมีเหตุใดที่ระทึกที่สุดบ่
ฮะ โอ้ หลายหลายเด้หลาย
อืม
เขายิ่งตอนหนึงไปเก็บบักพริกอยู่ตีนโพด
ตีนพ่นอยู่พื้นที่
ว่าอยู่พื้นที่แถวกกตุ่ม
บ่บ่พื้นที่กูได้อยู่ก่อน
ผู้จักตัว
<laughs> พื้นที่ไหนของ
พื้นที่ไอ้อำเภอดงหลวง
อำเภอดงหลวง
เอออำเภอดงหลวง
เนี่ยตอนนั้นนี่ขึ้นรถหรือยางสมัยตะกี้
มีแต่ยาง
มีแต่ยางลาดตระเวนเลย
มีแต่ยาง
อืม
ป่าตะเวน
มันมีหมู่ที่จำกันได้ตะกี้สสมัยที่
โอ้ยหลายหลายหลาย
สมัยเขาดังๆไม่เพเนี่ย
หมูตายน้ำกันย่อมเสียสละน้ำกันน่ะคือหมอสมัยอยู่นี้อำเภอเมืองนี่
บ่พวกคนที่ดังๆตอนนี้มีไผแน่ที่ที่หูจักตอนนี้
เดี๋ยวนี้
ที่เขาดังๆอยู่ประเทศไทยเขาตอนนี้
ห้วย มันหลายอยู่แล้วมันหันจำก็ค่อยได้ปานไหนมันอยากลงเนี่ยล่ะ
อืม เออครับ
มันโดนแล้วเนาะเดือนนี้มันกัดหกสิบเจ็ดแล้ว
ครับ อืม
อายุก็ได้
ครับผม
ตั้งแต่กี่พศสิบแปดเราไป
จะลบนั่น
บอกง่ายๆไปลบ
อืม
มันโดนปานไหนสัน
เอาครับพ่อใหญ่อั่นเสรีพิสุทธิ์เต็มใจเบียดได้ตะกี้กลุ่มเดียวกันอยู่บ่
โอ้ยกลุ่มเดียวกัน
แม่นบ่
เราอยู่นครพนม
อืม
ตอนนั้น
อืมเอาเอามือหนาเนาะ
เออมือนามือนามือนาจังสัมภาษณ์ไหม
จังสิมาฟังเนาะ เอาไหมเอาเบาเบาล่อเดี๋ยวก่อนเบาไม่รู้ยังก่อนล่อพันเดี๋ยวพันสองก่อนยังก่อน
ร้อยรอสามศูนย์สองสาม
อืม
ทับสอง
อืม
ตู้ปนศูนย์สาม
อืม
สมัยนั้น
สมัยนั้น
หน้าแก่
หน้าแก
ภูพานน้อย
แดงเดือด
เป็นตาไนายแดงเดือด
โอเคครับผมเอาหากละหมอนี่บ้านนี่เอาจัดปังไปเข้าก็ไปเต็มยุทธปกรณ์
เออ
ไม่ใช่หรอ
ห่วยจวดตัว
โอ้ยังไม่ไปออกรบด้วย
เออรอบจังไหน
ยังไม่ออกรบด้วยยังไม่ออกรบ
เขาเศร้ารบกันแล้วซุมือนี่
ไปเด้
มันสมัยนี้มันสมัยแย่งสิ่งประชาชนแล้ว
เศร้าไป หัน หันอยู่อีกโดนไอ้ว่าเข้าได้ใจ
เอาเอาเอาไปปิ้งแล้วบาดนีครบกู
เอายอดยัง
อ้าวเขาเอาเสียง
ไปก่อนเด้อ
ไปพอไปคือ
เอาเขียนใช้ช่วยบาด
คือตาละบาดนี่